สวัสดีครับ ผมหัวหมอเจ้าเก่ากลับมาแล้ว มีที่นั่งด้วย วันนี้คุณจะเจออะไรตลกตลก เพียบเพียบเลยเลยครับ เธอ ไม่อยากจะเจอ จำผมได้ไหมเอ่ยใครน่ะ ฮะ อะไรนะ นักสกิจเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็กขาดเลยแหละ ผมเนี่ยนะ ฮะบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้ ไม่ใช่ประเทศที่ข่าวเหรอถูกต้องแล้วครับ ผมเด็กชายณัฐพัฒน์ฤทธิขาบเจ้าเก่า คนเดิมหัวหมอมากเลยครับ ผมไม่อยากจะเชื่อ วันนี้ผมดื่มหนักไปหน่อยนะครับ เคร่งเครียดมากมาก ฮะ สวัสดีครับพ่อใช่ไหมคนนี้ หรือไม่ใช่เอ้ยหรือว่าแม่ เอ้แม่แน่นอนแม่แน่นอน ไม่ใช่ต้องพี่เบ พี่เบครับจำผมได้ไหมครับ ณัฐพัฒน์แม่ครับจำผมได้ไหมครับ ณัฐพัฒน์ ณัฐพัฒน์นั่นแม่จำได้ไหม พี่เบจำได้ไหมโบจำได้ไหม นี่พี่นี่อ๋อจำไม่ได้แล้ว ว่าคลอกจริง ไอ้ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง อี แหล่ลูกตะวันกันว่านี่มา ชกกันมา จำได้ไหมนี่แหละ ทำมานี่ทำมานี่แหละ ว่าเลาะแล้วว่าเลาะแล้วจบจบ อันเน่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  ทำตาว่าจำ เน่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 ไม่ต้องเลย ยิ้มดีไหมยิ้มดีไหม นี่ ไม่ต้องไม่ต้อง ขี้โมเป็นแล้ว หาย เครียดเนี่ยเครียดนะเนี่ย ว่าเลาะแล้วว่าเลาะแล้วตกใจว่าเลาะเลย พี่เบ้เมโพนี่หาย ตลกจริงให้บิ๊กว่าเลาะตามนะ ใครนี่ ไม่รู้จักเหรอ ทำเป็นไม่รู้จักเราน้อยเลยรู้จำได้ไหมนี่ ฮะ จำไม่ได้ใช่ไหม ขนาดคอยเล็ดต่อปากซ้ำนะปากซ่องจบก่อนได้ไหม ได้ไหมเออดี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  รายการจบแล้ว ว่าหมอเจ้าเก่าปิดประตูลงได้ แป๊บนึงนะ กดผิด